นี่นะคะก็งัดขึ้นงัดลงยายอันนี้สอดขึ้นสอดลงนี่เห็นบ่เพิ่นสอดขึ้นอืม
เออ เออ จั่งซั้นตั่วอืม อืม
งัดขึ้น
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเห็นไหมยาย
เอาลองลองเบิ่งอันลองลองเบิ่ง
อันนี้ผ้าบักบก
บักบกภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ได้บักบกมา มาบก
มาบก
ก็ได้
บักบก
จากเหลือก็ก็บ่เป็นคนไทยเนาะอันนี้เป็นศาสตร์ไหลตัวนี้แม่
บักบก
เออ ไหลนี่ไหลน่ะ
มนธิราก็เคยเห็ดได้ยาย
เอาบ่
ย้อมผือย้อมไหล
เออ
เอา
มันสิมีหลายสีเด้มนธิราสิย้อมสีเขียว
บ่
สีเอ่อชมพู
โอ
อืม
้
สีม่วงนะคะสีเบสิกนะคะก็
โอ้ โอ้
ตำ
จะเป็น
ที่สมัยตะกี้
ตำนี่แล้วเราก็เอาอีก เอาสีใหม่อีก ตำเป็นสีเป็นสีไป
แมน เฮาเป็นเห็ดเป็นสีเป็นสี อันนี้ศาสตร์ไหลนี่มันสิทนมันสิมื่นเนาะแม่เนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
อันไหลนี่ปลูกอยู่ไสแม่
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านเนาะโอ้เสร็จแล้วเพิ่นก็ตีเขาเบิ่งนี้แม่ไม่ใช่เพี้ยน
บ่แม่นผือบ่
นำมือเจ้าเด้นี่นะคะก็งัดขึ้นงัดลงยายอันนี้สอดขึ้นสอดลงนี่เห็นบ่เพิ่นสอดขึ้นอืม
เออ เออ จั่งซั้นตั่วอืม อืม
งัดขึ้น
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเห็นไหมยาย
เอาลองลองเบิ่งอันลองลองเบิ่งตัวอันตัวอย่างเบิ่งจักอันหนึ่งบ่มีบ่
เออ
ยายผือนี่สิเอามาเฮ็ดนี่ต้องพรมก่อนเด้
โอ
แม่น
เออ้
ให้มันอ่อน
คันยายนี่
ให้มันนิ่มค่อยได้
แมนเห็นมันนุ่มๆนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะยาย
อืม
ค่ะ
เส้นนี่เห็นบ่การถักการทอไล่เส้นนี่เห็นบ่ยาย
อืม
มันสิมีไล่ไล่เบสิกขึ้นไล่ตะอีหยังก่อนน้ำบักจับแม่แม่
แม่น เออ
ค่ะ
มีทุกอย่าง
เออและอันนี้ไล่เราเฮ็ดให้กว่าเส้นมี
อัน ลายปลาวุ้นจิ้นก็มี
พูดน่ะ
ปาดโถ
เออดอกอัน อันอิหยังก็ดอกอันน้อยน้อยนี่นี่มีหมดของเขาน่ะ
ค่ะ นี่
อันนี้ อันแม่ แม่เฮ็ดห้า ห้าไม้เดะนี่
อืม
อันที่ว่าสิบไม้นี่แฮ่งงามกว่านี้
อันนี้คือหยังนี่
ฮะ
ไม้อันนี้ตัวนี้ ไม้
โอ้ไม่เป็นเหล้า
ไม้เขาเฮ็ดอันนี้นี่
โอ
จะแม่น้เฮ็ดเป็นเนาะ
เอาไม้คัด ไม้นั่นไม้นี่ใส่
เฮ็ดเป็นขนาดขนาดบ่ได้จบปริญญาตรีหรือด็อกเตอร์ค่ะแต่เป็นชาวบ้าน
แม่คะอันนี้เขาเลื่อยให้เลื่อยไว้ให้เฮาบ่
ชาวบ้าน เออเขาปาดไว้ให้เรา
อันนี้เขาตั้งเฮ็ดมาแม่นบ่แม่
แม่นเขาเฮ็ดลายมันมาเฉพาะเลย
อ่าแล้วก็เอาวางลงแล้วก็ผ้าตามนี้
เออ เออ แล้วก็หมดแล้วก็เปลี่ยนไม้ใหม่
แล้วก็ แล้วก็งัดขึ้นงัดลง
ก็เปลี่ยนใหม่
โอ
ซื่อๆ
เออ
้ค่ะ
กะเอาว่าสิได้ไรละ
งัดขึ้นงัดลง จักดอกจักดอกให้มันถูกดอกมัน เขาก็เขียนไว้อยู่หนึ่งสองสามไปหั่น
อืม
ตำแล้วความยาวนี่ประมาณจักเม็ดแม่เวลาเป็นศาสตร์
ห้วยสอง สิบ่แม่นสองอยู่บ่นี่
สองเม็ด
สองเมตรกว่าอยู่ดอก
คิดราคาขายนี่เท่าใดลูกสาวล่ะ
เอ้าเขาขายผืนละห้าร้อยพุ่นเดะ
โอ้ปานนั้นบ่
เออ แต่ว่าบ่ได้ขายจักเที่ยดอกอยู่นี่
มัน มันไม่ได้ง่ายนะยาย
บ่ได้ขายจักเที่ยดอกอยู่กลุ่มนั้นเขาขายกัน
ซัวว่าสิซอยได้ยาย
กลุ่มนั้นเขาขายกัน อันนี้บ่ได้ขาย
ซัวว่าสิซอยซัวว่าสิตำซัวว่าสิเอาไปตาก
เขาเจ้าได้ขายอีหลีกลุ่มทั้งนั้น
ซัวว่าสิซอยได้บ่แม่นเที่ยวๆได้ยายเป็นใส
แต่ว่าบ่ บ่ขายจักเที่ยดอกอยู่นี่
ภูมิปัญญาเรานะแม่เนาะทุเดี๋ยวนี้จะมีไอ้นั่นนะยาย
ไว้ใช้ลูกหลายหลานหลาย
ค่ะ
ทอแบบเป็นพลาสติกอะค่ะ
เออ
โอ
นั่นล่ะ
อันนี้ไม่ต้องเป็นพลาสติกอันนี้เป็น
้
เออ
ไหลนะยาย
เป็นไหลเป็นพืชชนิดหนึ่งชื่อว่าไหล
เป็นไหลอือ จ้าจ้า
ไหลนี่บ่แม่นผือ
ค่ะ
เออ
ผือจะเป็นฝ่อๆใหญ่ๆ
เออเราตำ
บ่แม่นบุญเหลือบ่
แต่
ไป
เราไหลไปเรื่อยๆอยู่บ่แม่นเด้เนาะ
คนละอัน
มันคนละไหล
บ่คนละไหล
บ่บ่เจ้ายายนั่น
ตกใจเว้ย
เจ้าน่ะไหล
โอ้
อืม
ตูดบ้าน
ย
เจ้าเลย
นั่นตูดบ้านนี่เจ้าแม่ไง
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
คุณยายคะอ่าไหลนี่ก็จะแบบว่ามันเป็นแบบมันๆน่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วมันก็จะทนนะคะ
ลื่นๆนั่นล่ะเออ
แต่ว่าถ้าเป็นผือก็จะเป็นต้นฟอๆแล้วค่ะเกิดขึ้นน้ำ
เออ
อืม
หน้าคน
อืมมันก็ตำ
นะคะ
เพิ่นสิมัดไว้ตัวลูก
สินใหญ่กว่านี้
แม่นกระทักเอาค่ะอันนี้
มัดไว้จั่งซี้ล่ะบัดนั้นมันก็ติดขอบเอา
ค่ะ
ติดขอบน่ารักมากฟักมัน
เออติด
เออเออ
รับจ้างนะยาย
ค่ะ
อืม
อ่าหนึ่งเข่งบาทหรือสี่เข่งบาทมนธิราทำมาแล้ว
อืมเออ
ฟักปุ๊บนั่นนี่อันนี้ก็เคียงเคียงแล้วก็สิเทลงนี้
ไม่ เขียงอย่างดีเว้ย
เออ
มันเป็นทอนค่ะนี่เขาก็ฟักฟักสามทอนแล้วก็ฟับซับ
เออ
เอาพาบักบกบังลูกแม่อยากเห็น
เคียลง อันนี้ผ้าบักบก
บักบกภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ได้บักบกมา
อืม
มาบก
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 ก็ได้
บักบก
จากเหลือก็บ่เป็นคนไทยเนาะ
บักบกนี่เป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่
เขาเอิ้นหมากอิหยังล่ะบักบกอะ
เขาเรียกว่าพืช
มาบก
มาบก
ยืนต้น
ปกติเขาบ่นิยมเฮ็ดเฮียนนะคะพี่น้องคะเพราะว่าอะไร
เขาจะไปเผาถ่าน
แมนไม่บกบกนี่สุดยอดเลยเด้อยายเผา
นี่
ถ่านไม้
ทานนี่
แกนเด้อ
บักบกนี่สิมีราคาในจังหน่อยเพราะมันบ่แตกคือไม้บักแตก
เออ อังบอกแต่
โอ้บักแตกขอโทษ
ลวงไป
โอ้ยแม่เอ้ย
แม่คะกะ
เขาเอิ้นไม้บักบกเด้เขาเอิ้นไม้เต็มจ้ะ
ยาย
เออ
การพาบักบกจำไว้
อืม
ค่ะ
พาบักบกนี่เจ้าสิมาพาเทละมือยังสิบ่ได้เจ้าต้องเอาห้องจังซี่
เออเออสองนิ้ว
แล้วก็เจ้าต้องสองนิ้ว
สอง
ห่วยห่วย
เด้ยาย
นิ้วคีบ
ห่วยจะมาแม่บ่กล้าแนมดอกลูกหละอย่ามันเรื่องใส่นิ้วโต
นี่ยาย เห็นบ่มันออกเลยยาย
เฮ็ดประกันชีวิตแล้วไปลูก
ประกันมือแล้วไปเฮ็ดกับลำไยนี่ล่ะเออโอ้โหบักบกบกบกเฮียนนี่ยาย
อุบัติเหตุได้ไหม มันพลอย
มันพลอยไหมยายเอาเขียวกัดเอากระไดเอา
บ่ได้ลูกหละเพราะว่า
มันเป็นฮ้อนเลยว่า
แม่ยังใส่ยาสีฟันเกรดเพชรอยู่เด้ลูกหลานมีหน้าที่ปอกเด้อเฮาสิกิน
บักบกบางต้นนี่ยาย
อืม
มันสิเป็นไข่ได้ยายบักบกต้นนี่นี่มันสิบ่ไข่หลายแล้วอันนี้มันต้นน้อยตัวนี้ยาย
เออ เออ เออมันต้นน้อยมากมันเลยบ่งามปานใด
อืมบักบกมัน เอายายกินการผ่าบักบกเนาะเราไม่อยากให้มันฟันมือคุณอย่าทำอย่างนี้นะคะมันจะเอามือคุณทันทีนะคะเนี่ยทำอย่างนี้เสี่ยงต่อการฟักอย่างนี้นะคะการผ่าบักบกของแท้นะคะต้องเอามือสองอันเฮี้ยงกันอย่างสินะคะข้างซ้ายและข้างขวาแล้วก็ว่างลงหม่องซองรองมันนะคะ
เหรอ เป็นกลีบอย่างนี้นะคะ ค่ะ
เออเฮ็ดจังซี่นะคะมันก็สิได้เลยนะคะนี่เห็นบ่ค่ะคุณยาย
เก่งเนาะพาบักบกได้
ถ้าผู้ใดพากินค่ะพี่น้อง
อันนี้ผ่าบักบกนะคะ
หูจังไดจังพากินแบบมันขนาดมันแข็งขนาดก็ยังพา
ยาย
ได้
กินได้นี่
เฮาไปหัวไห้ปลายหน้ากันนี่บ่อึดดอกยาย
เออ
บรรพบุรุษเนาะ
อืมนี่แหละบักบก
ค่ะ ของป่าของดง
เห็นบ่ยายโอ้บ่มีหมากเน่าเลยแม่แม่ได้เบิดชุหมากเลย
เออหมากมันดี
หมากดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะพี่น้อง
มื้อแลงนี่บ่ต้องนอนไก่หนูเด้อยายเด้อ
เป็นหยังคะมันสิตดบ่คะ
เออ
<laughs> คั่วนะคะคุณยายจะเกิดแบบหอมกลุ่นมากเลย
ค่ะ อ๋อ
มื้อนี้สะออนแต่ตาเจ้าดิยาย
เอาเป็นหยังที่จังช่วงแต่ตาเทเดียวนี่
มันคือขี่กระปอมกา
มันคือกระป๋อมกาแต่คะโอ้ยลำไยเอ่ยนะคะจังละเนาะพูดพ่อพ่ออินพูดน่ะมากินบักบกน้ำกันเด้อพ่ออิน
คอยว่าแม่นไปเฮ็ด ยายคอยว่าแม่นเจ้าไปเฮ็ดผิดใจไอ้บุญเหลือแล้วตีเจ้าตาซ้ำคนเนี้ยเบิ่งอยู่แตะมื้อเช้านี้ดิเดี๋ยวนี้
บ่ ผู้ชมนะคะนี่คือวิธีการผ่ามะบกนะคะหรือหมากบก
แม่นค่ะ
ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้น
การพาบักบกโดยสาวมนทิรา
ของคุณแม่